ครีมนวดนาโนเจ๋งกว่าครีมนวดในท้องตลาดตรงไหน อนุภาคนาโนมีขนาดเล็กมาก เล็กกว่าเส้นผมถึง แปดร้อย เท่า อนุภาคนาโนสามารถเพิ่มการละลาย เพิ่มความคงตัว นำสารเข้าสู่เป้าหมาย และควบคุมการออกฤทธิ์ของสาร ครีมนวดนาโนจึงซึมลึกเข้าไปยังตำแหน่งที่ปวด และควบคุมสารให้ทำงานอย่างยาวนาน จากงานวิจัยพบว่าครีมนวดนาโนสามารถออกฤทธิ์ต่อเนื่องและยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทาวันละครั้งก็เพียงพอ